โรงเรียนบ้านหนองจระเข้หิน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา นครราชสีมาเขตสอง โรงเรียนบ้านหนองจระเข้หิน ตั้งอยู่ที่หมู่ที่เจ็ด บ้านหนองจระเข้หิน ตำบลหินโคลน อำเภอจักราช จังหวัดนครราชสีมา นายวีรวัฒน์ จตุรวงศ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหินโคน รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองจระเข้หิน โรงเรียนบ้านหนองจระเข้หิน เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก เปิดทำการเรียนการสอนในระดับปฐมวัย และระดับประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก ปัจจุบันมีนักเรียน เจ็ดสิบแปด คน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา แปด คน การเตรียมความพร้อมเปิดภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โรงเรียนบ้านหนองจระเข้หิน มีการเตรียมความพร้อม มาตรการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน การยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนให้สูงขึ้น ตามเกณฑ์ที่คาดหวังไว้ของโรงเรียน โดยโรงเรียนมีการจัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning และมีการบูรณาการหลักสูตร โดยใช้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง การยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนเพื่อมุ่งสู่ความเป็นเลิศ โดยโรงเรียนบ้านหนองจระเข้หิน มีการเตรียมความพร้อมโดยการให้นักเรียนได้ฝึกติวข้อสอบ อาร์ ที เอ็น ที โอ เน็ต ของนักเรียนชั้นป หนึ่ง ป สาม ป หก โดยในทุกสัปดาห์ สัปดาห์ละหนึ่งครั้ง การดำเนินการตามนโยบายด้านการศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ โดยทางโรงเรียนมีการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่การปฏิบัติจริง โดยนักเรียนทุกระดับชั้นมีส่วนร่วมในการจัดการเรียนรู้ มีการจัดสรรสวัสดิการด้านการศึกษา เช่น จัดหาอุปกรณ์การสอน การนำเทคโนโลยีมาใช้เพื่อเรียนได้ทุกที่ทุกเวลา Anywhere Anytime เรียนฟรีมีงานทำ ยึดผู้เรียนเป็นศูนย์กลาง มีการนำระบบ เอ ไอ มาใช้ในการจัดการเรียนการสอน มีการสอนทักษะที่ใช้ประโยชน์ได้ในชีวิตจริง เพื่อสร้างรายได้ ทางโรงเรียนมีโครงการ Net Zero และโครงการเศรษฐกิจพอเพียง โดยการนำรายได้จากการขายผลผลิตมาพัฒนาและต่อยอดการเรียนรู้ ส่งเสริมการจัดการเรียนรู้ โดยใช้กระบวนการ Active Learning โดยให้ผู้เรียนได้ลงมือปฏิบัติจริง ดำเนินการตามนโยบายด้านการศึกษา โครงการสุขาดีมีความสุข โดยปรับปรุงให้สุขามีความน่าอยู่ น่าใช้ และถูกสุขอนามัย การรักษาสิ่งแวดล้อมและมุ่งสู่การใช้พลังงานสะอาด ทางโรงเรียนมีการปลูกต้นไม้โดยใช้ระบบน้ำหยด การนำวัสดุเหลือใช้มาต่อยอดในการปลูกต้นไม้ เพื่อให้สร้างร่มเงาและนำไปใช้ประโยชน์ในอนาคตได้ ขอบคุณสำหรับการรับชม ขอบคุณค่ะ จุดเน้นในการพัฒนาคุณภาพ กิจกรรมส่งเสริมการอ่านออกเขียนได้ การส่งเสริมการเรียนรู้ตามปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง จัดกิจกรรมการเรียนรู้แบบ Active Learning การส่งเสริมประชาธิปไตยในโรงเรียน และการปลูกฝังค่านิยม คุณธรรม และจริยธรรมอันดีงาม